สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไป
สวนเกษตรทองคำไปกันเลย วันนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็จะมาถึงกันแล้วนะคะ ในสวนเกษตรทองคำ
สวนเกษตร
เราไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะ วันนี้เราจะไปดูกันเลย
ว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันเล
ไปดูกันเลยค่ะ
ย มาค่ะมาค่ะ
ต่อไปเราไปพบกับวิทยากรพี่ไข่มุกไปกันเลยค่ะ
จะปลูกเกี่ยวกับพืชที่ได้รอบการผลิตไว เช่นอะไรบ้าง อะไรบ้างคะที่ได้ผลผลิตไว ผักอะไรบ้าง มีกล้วย มีผักบุ้ง มีผักคะน้า ผักกะหล่ำปลี มี อ้อยนะคะ แล้วก็จะมีข้าวโพด ก็จะสลับกันไป จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เราจะเน้นเงินให้รอบไว คือรอบผลิตต่อเดือน เป็นเงินรายเดือนนะคะ ส่วนบริเวณข้างหลังตัวบ้านจะเป็นในส่วนของไม้ผลนะคะ มีอะไรบ้างไม้ผลก็จะมีเงาะ มีมะพร้าว มีทุเรียน มีลังสาด มีลองกองนะคะ มีไม่เยอะแต่ว่ามีทุกอย่างที่เราอยากกินจะอยู่บริเวณด้านหลังนะคะ ส่วนที่3จะเป็น ประมงค่ะ จะมีประมงอินทรีย์ก็คือได้รับรองมาตรฐานอินทรีย์นะคะ อะไรบ้างก็จะมีในส่วนของปลาในบ่อดิน เราก็จะเลี้ยงปลานิลปลาทับทิมปลายี่สกปลาต่างๆนะคะ ในบ่อดิน แล้วก็จะมีการเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติก ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยในบ่อพลาสติกเนี่ยปลาดุกกิโลละเท่าไหร่ กิโลละ30 บาทนะคะ ที่นี่เราไม่ขายกิโลละ30 บาท เพราะว่าเราทำแปรรูปเป็นปลาดุกร้ากิโลละ300ขายไม่พอ ปกติกิโลละ30ไม่มีคนซื้อ เราก็เลยแปรรูปเป็นปลาดุกร้านะคะ กิโลละ300 บาทนะคะ ขายหมดไม่เหลือ ก็จะมีในส่วนนี้ แล้วก็ถัดไปค่ะ ถัดไปจะเป็นในส่วนของ ปศุสัตว์อินทรีย์ ปศุสัตว์อินทรีย์เราก็จะเลี้ยงโคชนพื้นบ้าน จะเลี้ยง หมูหลุม แต่ว่าตอนนี้ขายไปแล้วยังไม่ได้เอามาลงนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ธุรกิจของพี่ไข่มุกกับพี่พลอยใส ก็จะเป็นธุรกิจรายเดือนที่ได้เงินอยู่ทุกเดือนเลย ไม่ต้องไปทำงานที่อื่นก็ได้ก็คือ จะมีฟาร์มเม่นแคระกับฟาร์มกระต่าย ฟาร์มเม่นแคระจะเป็นกิจการของพี่ไข่มุกนะคะ ก็เดือนหนึ่งตกอยู่ส่งทั่วประเทศนะคะ 40 ตัวต่อเดือน เริ่มต้นตัวละ 600 บาท ราคาจะอยู่ที่สี ต่อไปก็จะมีกระต่ายของพี่พลอยก็
ค่ะสำหรับพื้นที่ต่อไปที่เราจะเห็นในต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นทุ่งว่างนะคะที่ใช้ในการสำหรับเลี้ยงสัตว์ค่ะ
ด้านซ้ายมือจะเป็นปลาดุกในบ่อดิน เราจะเลี้ยงปลาดุกปลาทับทิมปลากินทรีปลายี่หลกอะไรพวกนี้ โดยการจะให้กิน แหนนะคะแหนแดงนะคะแหนแดงจะเป็น เรียกว่าอาหารที่เราผลิตเองนะคะเพียง เราจะทำทุกอย่างที่ปลูกและปลูกทุกอย่างที่เจ้าของสวนกิน กระเบื้องคืออะไร ผักกระเบื้องก็คือเราจะใช้ฐานรองข้างล่างเนี่ยค่ะ เป็นกระเบื้องลองคอยดูนะ ข้างล่างนะคะ เป็นกระเบื้อง เราจะใช้กระเบื้องลายๆก็ได้เนาะไม่ต้องเอากระเบื้องใหม่นะคะ มาทำ ข้อดีของการทำผักแบบนี้คืออะไร ใช่ไม่ต้องน้ำท่วมถังแล้วก็ต้องก้มไหม ต้องก้มเก็บไหมคะ ใช่เห็นไหมคะระดับของผักกระเบื้องเนี่ยเขาจะทำให้ระดับเดียวกับเจ้าของแปลง สมมุติ
ไอ้นี่ไม่ใช่ต้นหอมผักชีนะ อันนี้จะเป็นหัวหอม
ต้นหัวหอมแดงนะคะ ต้นหัวหอม
อันนี้หัวแดง อาจจะไม่ใช่หัวหอมแต่หอมหัวได้นะคะ
เดี๋ยว ได้เชียว เดี๋ยวรอระยะเวลาเดี๋ยวก็จะ อันนี้อยากขอหอมหน่อยนะ
งอ
ถ้าภาษาใต้ก็เรียกว่าผักกาดชุน ตรงนี้จะเป็นปลาดุกในบ่อพลาสติก แต่ที่จริงแล้วต้องเติมน้ำลงไปอีกนะคะนี่น้ำเริ่มแห้งแล้วเพราะว่าอากาศร้อน ก็มาลดในนี้
สปาเท้า
ปลาน้องว่าต้นอะไร พี่ว่าน่าจะเดาไม่ยาก ไม่
มีช้อยไหมคะ
อยู่คล้ายๆตัวอะไร ถูกต้องไหนใครตอบเมื่อกี้ ใช่ใช่ ผสมกับน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปลด
ในส่วนที่เราเห็นดังต่อไปนี้นะคะ เราก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพื่อใช้ในการดับกลิ่นค่ะ
ก็ไปให้ไก่เลยนะคะ ไม่เราเลี้ยงแบบนี้เราไม่ต้องไปซื้ออาหาร ให้หมูกินได้ ให้ไก่กินได้
อุปกรณ์ในการตอนกิ่งก็จะมีถุงตอน อันนี้เราก็เอาขุยมะพร้าวไปแช่น้ำ1 คืน แล้วก็บีบให้หมาดๆใส่บรรจุถุงเดี๋ยวให้พี่ก่อน บรรจุถุงเสร็จก็มัดกับเชือกฟางนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวพี่จะตอนให้ดู วิธีการเลือกกิ่งตอนก็เบอร์เคยไม่รู้อยู่ไหนก็ นี่สมมติว่ากิ่งนี้ ใช่ไหมแล้วทีนี้ก็ดูข้อมันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะดูข้อมันเนาะ ก็ประมาณนี้ให้ห่างจากตามันหน่อยเนาะเดี๋ยวดูให้พี่หน่อยนะคะ แล้วก็ ต่อไปน้ำยาเร่งรากไปเอามาเลยในครัวของแม่ ปกติเราจะใช้น้ำยาเร่งรากใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเด็กๆบอกว่าอยากกินลูกม่วงเดี๋ยว ลงไป กรีดมาจนถึงตรงนี้นะ กรีดเสร็จก็ แบะออกแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ใช้ถุงให้เข้าด้านในนะ ใช้ถุงให้เข้าด้านในเบาๆค่ะ แล้วก็เอามาหุ้ม แล้วก็ผูก เรียบร้อยหนึ่งอันโอเค ไป
เก็บถึงไหม วิธีการแก้ปัญหา วิธีการแก้ปัญหาคืออะไร เราจะปลูกต้นเขาขึ้นมาค่ะ เป็นต้นพันธุ์โคโลมินัม เรียกว่าต้นโคโลมินัมนะ เป็นต้นเสร็จเราจะเอาพริกไทยมาเสียบ ที่ไข่มุกเป็นยังไงบ้างว่างอยู่ไหม ว่างไม่ได้สี่เหลี่ยมเอามาดูค่ะ ทีนี้เรามาทำอะไรบ้างเวลาที่เรา เข้ามาที่ร่มแล้ว อันนี้คือต้นอะไรนะ เล็บอะไรนะ
เล็บครูด
ชื่อว่าอะไรนะ
ลงกาลังกา
ต้นเล็บคุณลังกา แต่ว่าเวลาที่เขาอยู่ในที่ร่มมันจะเป็นยังไง
ลงกา เล็บอะไรนะ เล็บคุด ลง
ลงกา
ลังกา
ลังกา ขายหมดเลย เราจะ
ต้นเล็กๆข้างบ้าน
เอาสวยงามด้วย แล้วก็จะจำหน่ายด้วย เวลาคนเขามาดูงานอะไรแบบนี้นะคะ
ไม่เอา ทำอะไรกันซีต้า
ให้กระต่าย
เก็บไปให้กระต่ายค่ะ ทำอะไรคะเนี่ย
ที่กระต่ายกินผักบุ้งเพราะว่าผักบุ้งมันจะมียา
เก็บหญ้าให้กระต่ายนี่กระต่ายกินได้ทั้งฟาร์ม
จะเลี้ยงหมูแบบหมูหลุมนะคะ หมูหลุมคืออะไร หมูหลุมก็คือเราจะไม่รองพื้นด้วยพื้นคอนกรีต เราจะใส่พวกฟางที่เลื่อยแล้วก็ให้เขา คลุกเคล้าให้เข้ากัน เราก็จะมีปุ๋ยด้วย โอเค ต่อไปกระต่าย
สายสุนีเลี้ยงหมูแบบอะไรนะ
หมูหลุม
หมูหลุมคืออะไรคะ
หมูหลุมที่ไม่ใช้คอนกรีตแต่ใช้ฟางกับขี้เลื่อยให้หมูคลุกเคล้ากันค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
จะทำให้ไม่มีกลิ่น
อูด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 
หมูหลุมที่เขา
นี่นะคะ
สร้างห้องน้ำไว้ข้างบนใช่ไหม
ไม่ใช่ นี่นะคะเราจะพามาดู คอกกระต่ายนะคะ และนี่ก็คืออาหารที่เราจะให้กระต่ายในวันนี้ค่ะ ไปกันเลย ไปเลย
กลัวอะไรอ่ะจ๋า
แมงมุมมันน่ากลัว
ฝั่งนึงจะเป็นเฮ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บ นี่ขนาดขนฝั่งนึงจะเป็นสีขาวอีกฝั่งนึงจะเป็นสีดำมันถูแบบนี้ถูลงต้องแบบนี้เลยน้องแบบนี้ก็เจ็บใช่น้องอุ้มไหมมันเป็นอะไรค่ะหนูก็หนูตกใจตัวเองน้องคนเริ่มชี้แล้วชี้เพราะว่าเกิดอาการกลัวแต่ว่ามันแบบว่าเฮ้ย ไม่กัดไม่กัดเยอะนี่ไงดู จับตรงนี้สวยต้องรูปตรงนี้ รูปตามแนวขนนะ
ตำเป็นจันๆเราตำเนี่ยไอ้ที่ว่าแต่ว่าผลกับเทศกว้างเนี่ยเรามาตำรองจันหลามใช่ไหมแต่เราเทศไอ้ ตาหลายปามตักใส่ลงไปแล้วก็ใจ ที่เทศปามอีกที่แล้วก็ที่แผลที่ได้ใส่ลงไปแล้วก็ตำเป็นจันๆแล้วก็เราไอ้หนังมัก ใจด้านแดงปวดโดนึงตัวตรงที่อย่างนั้นไล่น้ำลุกกันมันตื้นแล้วก็มารดน้ำให้จุ่มแล้วก็เราคลุมไว้
โอเค พอครบ 20 วันทำยังไงคะลุง
กับพี่โอง
พลิกกลับกองก็ ตัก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 แล้วก็
จุ่มอีก
เหมือนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็พลิกมานะคะลองกำดูว่าร้อนไหม
แต่มันอย่างร้อนนั่นเรามาใจไม่ได้มัน ถ้ามันเย็นแล้วมันเราไปใส่ปุ๋ยไอ้ใส่มันกัน
ไม่ให้จับไม่จับลุงให้จับเดี๋ยวค่อยไปล้างมือเอาค่ะ ร้อน
ต่อไปเราจะไปดูอะไรกันคะ
น้ำหมักค่ะ
แต่ถ้าว่า มันจะมีนอนหรือมันจะมีนอนแต่ถ้านอนไม่ตายแสดงว่า
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิยการสิทธิประการนะคะ บ้านอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ถ้าเมื่อกี้ที่พี่ถามว่า วิชาในสาขาตัวเองนะคะจุลชีวะเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำเกษตรอินทรีย์ยังไงนะคะ ก็ การทำน้ำหมักค่ะ การทำน้ำหมักเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการหมัก fermentation ค่ะ ค่ะ ก็คือการนำผลไม้หรือว่าของที่เราเหลือใช้ในสวนเกษตรนะคะ มาหมักมาใช้น้ำตาลนะคะ มันก็จะเกิดปฏิกิริยากันนะคะ แล้วเราก็นำน้ำหมักเหล่านั้นนะคะ มารดต้นไม้มาปรับปรุงหน้าดินนะคะ ขอบคุณค่ะ
เพื่อนตอบเอาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเปรมฤดี หีบเพชรนะคะ ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ บ้านอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
การเกษตรกับการ ใช้ชีวิตประจำวันสามารถไปทำได้อย่างไรบ้าง
สมมติว่าถ้าแบบมีโอกาสได้กลับบ้านไปนะคะ แล้วก็จะคิดว่าจะไปปลูกผักกินเองค่ะ อย่างเช่นเป็นผักกาดปลอดสารพิษอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ เมื่อกี้ได้ไปดูไอ้พวกเป็นพวกน้ำหมักอะค่ะ ที่ทำจาก ผลไม้ ที่แบบเหลือจากการเกษตรแล้วอะค่ะ แล้วก็นำมาหมักค่ะ แล้วก็นำไปรดเพื่อไล่แมลงได้ค่ะ
โอเคตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
เป็นไงบ้างคะทุกคนเหนื่อยกันไหมคะวันนี้ และสนุกกันหรือเปล่า อย่าลืมนะคะ ใครจะได้แนวทางอะไร คอมเมนต์บอกพวกเราบ้างนะคะ
สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันนะคะ ขอบคุณ ค่ะ
บ๊ายบาย
ก๊าซไฮโดรเจนซึ่งเขาก็เป็นพลังงานสะอาดในอนาคตแต่ปัจจุบันเนี่ยพลังงานสะอาดส่วนใหญ่จะต้องใช้ก๊าซไฮโดรเจน การจุดระเบิดการเกิดการเผาไหม้ของก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยจะได้พลังงาน เมื่อเกิดพลังงานขึ้นมาปุ๊บมันจะไม่เกิดไอ้ตัวมลพิษไม่เหมือนกับการเผาไหม้ไอ้พวกเชื้อเพลิง ฟอสซิลนะฮะน้ำมันพวกนี้มันจะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็น อะไร ตัวที่ทำให้เกิด